อัปเดตสินค้านะครับ อัปเดตโรตารี่ให้ลูกค้าให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ หลายท่านถามว่าโรตารี่ครับขนาดสองเมตรยี่สิบนะครับมีไหมครับ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็มีอยู่ ห้าตัวนะครับห้าตัวนะครับ สวยๆเลยก็มีนะครับสภาพปานกลางก็มีนะครับ สวยๆเลยก็จะเป็นตัวค่อนข้างใหม่ครับแทบจะไม่ค่อยได้ลงดินนะครับ สวยๆเลยก็มีอยู่ สี่ตัวนะครับสี่ตัวครับก็ฟันก็จะประมาณเนี้ยครับ เต็มนะครับฟันเต็มเลยไม่สึกเลยนะครับฟันเต็มเลยไม่สึกเลยนะครับก็อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับแต่ส่วนฟันตัวที่ฟันสึกลงมาสภาพด้อยลงมาก็จะถูกลงมาตามส่วนนะครับออย่างเช่นตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ฟันก็เหลือประมาณนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับแต่ฟันไม่ได้สูงแล้วนะครับก็ คิดอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทครับขนาดสองเมตรยี่สิบนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทแต่ถ้าเลือกตัวสวยเลยก็ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้ก็ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับก็จะสวยเลยนะครับเพลากลางก็ยังสีเต็มอยู่นะครับ ยังไม่สึกครับสภาพรวมๆก็สวยนะครับ อ่าแล้วก็ตัวหนึ่งแปดสามนะครับหลายท่านก็ถามเซลอ้วนมีเกรด A ไหมสภาพเหมือนใหม่มีไหม ก็ตัวนี้เลยนะครับ อ่ายังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานครับมีหนึ่งตัว <laughs> โมหรือเปล่าอ่าหลายท่านก็จะบอกว่าเซลอ้วนโมหรือเปล่าอ่าเป็นตัวที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับอ่าหนึ่งตัวนะครับ อ่าหนึ่งตัวนะครับ นี่เลยนะครับ อ่า ครับ ฟันก็ยังเหมือนเดิมนะครับอ่าทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมครับสภาพเท่าใหม่เลยนะครับ อ่าแค่มาวางไว้เฉยๆนะครับอ่าตัวนี้ก็ อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่ามีหนึ่งตัวนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ อ่าครับสำหรับคนที่หา อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม อ่าที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับมีหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อ่า ตัวอื่นนะครับทั่วไปนะครับ อาร์ เอ็กซ์ อ่าหนึ่งหกห้านะครับหนึ่งหกห้าก็จะมีอยู่ อ่าหนึ่งหกห้ามีอยู่สามตัวนะครับ หนึ่งหกห้าก็ขาย สามหมื่นห้าพัน อ่า สามหมื่นเก้าพัน ครับประมาณนี้นะครับสภาพกลางๆนะครับ อ่าส่วนหนึ่งแปดสามอ่าที่ผ่านการใช้งานแล้วแต่ยังสวยอยู่ก็จะมีอยู่อีกสามตัวนะครับ อ่าสามตัวอ่านี่เลยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่หมื่นสองพัน นะครับราคาก็ประมาณนี้นะครับ อ่าสนใจตัวไหนก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ อ่าโรตารี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ของใหม่ก็มีเยอะอยู่นะครับ <laughs> มือสองก็มีเยอะอยู่ อ่าถูกสุดในร้านครับตัวนี้เลยนะครับ เป็นยี่ห้อยันมานะครับ อ่าหมื่นเก้าพันบาทนะครับหมื่นเก้าพันบาท ยี่ห้อยันมานะครับ <laughs> ครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ อ่าสนใจตัวไหนโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ อ่ะวันนี้ก็อัปเดตสินค้าประมาณนี้นะครับ สนใจก็โทรด่วนนะครับ สวัสดีครับ